สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้ก็มาเราท่องอีกแล้วค่ะมาเห็นป้างัวคือควายคือหลายกว่าเก่าแล้วสั่น
มันได้รู้ควายหามันสมหาเป็นแล้ว
มันออกมาเรื่อยๆบ่
คนมันสมบ่เป็นก็เลยบ่ได้ควายมันสมเป็นมันเลยได้ลูกหลาย
โอ้ มันได้ลูกหลายเนาะ
เออ
มันมันเอ็ดเป็นติ
เออนั่นแหละ
<laughs> ได้กาขนาดผู้แซวกันดิ ผู้แซวก็มาเลาะทงคือกันได้ผู้นะโอ้ยผู้ใด มันแผ่มันพื้นได้ควายแม่น่ะ เออ ลงน้ำเต้นดงดงผู้ใด ได้ยักตัวปีนี้ สองตัว เป็นเท่าไหร่ละเบิด
ตายแล้ว
แปดตัว อันนั้นมันจะใส่ผงไกลๆผู้ผู้ผู้
ไอ้ยายก็ยัง
เอาตัวผู้บ่นะ ของอันของกระป๋องบ่ เอาคือมาพี่สัน ฮะมันมาหาหมูมาเนาะ บ่ มาหาหมูแล้วหมูยังหลายๆผู้ยังทงผู้ อยู่ท้องทงผู้ยังมามาเลยผู้เด เออผู้เด ยังจังหมูอยู่ผู้
โอ้คือมักแต่ลูกสาวลุงมอนแท้บ่ไปบ่มาแท้ เดี๋ยวบังคอสั่นพ่อปาน
ขนาดได้พอพันธุ์ปกติมันมาแนมเจ้าของนี้แม่นบ่ แนมเจ้าของนี้ได้ นำมาข้อสั่นแท้ติผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียว
บังคอรถ
เพิ่นมักเพิ่นมักสาวอัน
ถ้ามัน
ของนี้บ่
แล้วคอสั่นแบบ
มักสาวของนี้ มักสาวของนี้เฮ้ย
บ่เอาคอสั่นปาน
<laughs> บ่ล่อบ่บ่ล่อบ่สูงบ่ยาวติ ของนี้เพิ่นมักเด้มาสิเที่ยวมาเลยหัวมาของนี้เลย ต้องต้องเอาพ่อพันธุ์สูงใหญ่ๆบ่ บ่ยายพา ต้องเอาพ่อพันธุ์สูงใหญ่ๆบ่
เออต้องเอาพ่อพันธุ์สูงๆใหญ่ๆคือฝรั่งนั่นแหละ
โอ้
มันยังก็ให้มันยาวบด
มันมันจังอัน ฮะ
ยาแล้วได้ดูว่า
อาศัยลูกหลายตัวประสานเพิ่นว่าหั่น เพิ่นบ่เน้นใหญ่นะเพิ่นเน้นหลายตัว ถ้าเน้นใหญ่ก็พุ่นแหล้วพ่อพันธุ์พุ่นแหละเบิ่มพันล้านพุ่นเพชรอุดรพุ่นแล้วก้าวเจริญพุ่นแล้วพ่อพันธุ์ใหญ่
บู เพิ่นท้องบู เพิ่นบ่ได้เพิ่นสิบ่เอาไปเพิ่นลงทุนหมดหลายแสนไปก็แล้วเป็นประกันดอก หมดห้าแสนหก
โอ้เฮาบ่อยากขึ้นเลยนะพุ่นเด้เฮาบ่อยากขึ้นเลย บ่อยากขึ้นเลย มันฮ้อนเนาะวางสองสามมื้อหันมันลงอยู่บ่
ของฟรีมันอะไรเงี้ย
เอ้าบ่หนาวติ เอ้าหนาวก็ลง บ่นึกว่ามันหนาวมันบ่ลง หนาวมันก็ลงติ โอ้ หนาวก็ลง <laughs> ว่าแน่มันนับมักน้ำเนาะ บางตอนมันหนาวเดี๋ยวคอยไปถ่ายตลาดลีคอยจนพันกันจนเว้าติดอ้างเหย <laughs> หนาวไร พอมันหนาวมันนึกว่ามันสิผ่านน้ำบ่ผ่านทีมันก็ลงคือเก่ามันแห้งอุ่นเลยเนาะลงน้ำเนาะ เออ ลังโตก็ลงติ ฮะอันไหน ลังโตหาหมดพร้อม โอ้โห
มันบ่เคยตกลงข้างหน้าแต่มันน้อยๆเท่านั้นเนาะบ่ได้มันว่าหน้าคือยักย้ายเคลื่อนย้ายกัน
ที่จริงยังบอกคำเลยเนาะมันของมือเร็วเนาะ สิบแปดนาฬิกาหัน มือตึบแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วได้นี่ ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียวเห็นหมู่นั้น ว่าง่วมาล่ะ ง่ว ง่ว ไปใช้ป่ะนี่ โอ้เห็นผู้อันอันลูกตัวนั้นบ่ลูกพูนบ่ แม่ลูกตัวนั้นบ่ เจ๊โอ้สิไปใส่สัน โอ้มากหลายคอกแท้นี่ มากหลายคอกขนาดเลยผู้ ผู้ใดเห็นคอกใดก็เลี้ยวใส่เลยผู้นะ ทางหุ่นบ่งามนะ
นำเกี่ยวแท้
หุ่นบ่สะโอสะองนะ
เดี๋ยวเบิ่งพ่อ
บ้าซ้ำน้อยเฮ้ย
ขามพ่ออย่างนี้สั้นพ่อผ่านมาขามพร้อม
เออ
โอ้ยนะเขาอยู่นะ
<laughs> สั่น สั่นไปมาคาพอ
ยายบอกมีฮอตคอยอะนะเดี๋ยวนู้น
ไว้ลุ้นเฮ้ยไว้ลุ้นน้อย เพิ่นหาวใส่คล้องนั้นคล้องนี้เลย
ข้าวใส่ฟองข้าวปลาเข้าฮุบไว้พอสิเรือแต่ดัง
<laughs>
ได้ มันมาหมูใหญ่ ใหญ่ๆวัวใส่หมูใหญ่แกนต้อย
มีแต่ควายใหญ่ๆมาผู้ทางนั้น
พันใหญ่
แต่พันธุ์ใหญ่ๆมาผู้
พันใหญ่สุด วัวยายสำราญ
พันธุ์ใหญ่ๆมาแล้วผู้ แต่ตัวใหญ่ๆ
เออ
มาแล้วตัวใหญ่ๆมาแล้ว
ดู
ใหญ่ๆมาแล้ว
ดูไปเมื่อมันหนาว
โอ้ยอากาศเย็นแล้วเด้ อากาศเย็นแล้ว
ไปเมื่อเมื่อเดินคุณไปจูง
ลมพัดแล้ว
กล้วยให้ตูเด้อ ฮะ โอ้ยแม่ย่าแต่มาหันกับแม่ย่าก็ไม่ได้ว่าลูกไผ่ดีเด้อมีแต่แม่ย่าได้หนึ่งแต่ละมือฮะ ไผ่นี่ไม่ได้หนึ่งข้าวจักเทื่อ บ่นึ่งยังไม่ได้กินอยู่มือนี่ฮะ
โอ้ พาหลานเรามาเล่นทง
ค่อยกับว่าเสียนดัน
พาหลานเรามาเล่นทงมาเห็นมาเบิ่งควายดิ
อย่าไปนะฮะควายอีโพที่ เหยียบคอไม่ได้มาพี่ไฮเบ้
เออ
มาพี่มาหาเบิ่งควายมาเบิ่งควายใหญ่นี่แล้ว
อันนี้เดซิลงอยู่บ่อันนี้ สิลงทงโอ้ สิลงน้ำอยู่บ่
มาเร็วมาเร็ว
ลงน้ำอยู่บ่ ลงน้ำอยู่บ่
เพิ่นเมื่อบ้านหันเพิ่นมาเพิ่นมาอยู่นี่แม่ย่าบ่ได้นึ่งข้าวจ้าขึ้นเอาท่าน
ลงน้ำบ่ ลงอยู่บ่น้ำอ่ะ
มีแต่ลูกไผ่นึ่งเป็นแม่ย่ากิน ไผ่นึ่งให้แม่ย่ากินว่าซั่น ก็ใครแล้วค่อยว่าคือจบได้ลูกไผ่นี่ไปแป้นซะเนาะ
อันมันมาชมวิว มาชมวิวทงเพิ่นก็ดี มาเจอกันตั้งหลายคนผู้หนึ่งมาเลี้ยงวัวผู้หนึ่งมาชมวิวติ
เออมาคู่มือก่อนตอนแรก
มาคู่มือบ่ยามมื้อแลงนะ
เออมาคู่มือแรงบ่ายตะเวน
ติ โอ้
มา
เดี๋ยวมื้อใดลงมาเจอกันนะสันนะ
เอาลูกลงมาป้ามาเจอนะคอยนี่ม่วนได้ละลงได้บ่ได้คอยสูงเอาได้
บ่เออเออเออ
เออเราคอย
สิมาคู่มือก่อนซะ
สูงเอาจะมา
คันมื้อใดมันบ่หนาวจะสิมาได้มื้อใดหนาวเฮาบ่มา
อันซาดว่า
มื้อใดมันลมเย็นน่ะนะ
เต้นม่วนค่ะ
มื้อใดมันลมมันเย็นน่ะ
ป้า ขอตึกกระดุง
มันเย็นเออนั่นแหละตึกกระดุงหาเฮาไปตึกกระดุงนะปีนี้เนาะ
ข้าวย่าง มันบ่มีน้ำ
เออ ของว่าเสร็จตึกกระดุงสิได้เบิ่งตึกกระดุงอะนะ ดี เข้าคอกเข้าเหลง ยามแมลงเยอะแยะ
ไปกาย ก่อนเนาะแกงไว้ผู้หนึ่งได้ข้าวปุ้นคอยได้แกงไว้ใส่ไก่เขาได้ข้าวปุ้นได้ตำมะฮุ่ง สี่ทุ่งห้าทุ่งพากันกินอยู่หนทางนั่นเลย
โอ
งาน้แข่งเรือเดี๋ยวพากันกินอยู่กลางทางหัวกินแล้วก็เทิกกระดุ้งคอยกับผัวแกงให้บางผือมา
บ่ ติ โอ้ ตึกกระดุงฮะ
เออให้บางผือมาจอดรถเบิ้งว่าผู้บ่าวกับผู้สาวเขาคอยนั่งเฮียงกันแล้วก็ขอกระป้ากระดุ้งไว้ดังไฟผิงเฉย
เออ ขนาดเลยเพิ่น
เออไปแล้วก็เป็นย่อกระดุ้งย่อกระดุ้งแล้วมานอนผัวหันเมียนั่ง
อืม อืม
ให้น้องผือจอดรถเบิ้งค่ะ
พากันมาเอ็นยังสิว่าติ
เออเขาสว่าผู้บ่าวผู้สาวมาแต่งานแข่งเรือหานะ
เออเออ
พอเรา ได้อยู่บ่ประธานตึกกระดุ้งได้อยู่ว่ะ
<laughs>
ก็มันกระถึกได้ถึกป่าเสื่อมป่านะนะกลางคืนหา
หันแหล้วตึกกระดุงหันไปตาปวดอยู่ได้ตึกกระดุงหัน
เออมันก็ปวดบ่ผัวยังมานอนเมียบ่มานอนก็จะได้เฝ้าเมียหัน เออเออ ผัวกับเฝ้าเมียแหละ แล้วเมื่อรถขอโทษผู้บ่าวมาเฝ้าว่ะ อืม
ขนาดเลยติ
น้อยเขาก็มาแล้วว่ะ จะเมื่อแม่ว่ะจะว่าวันนั้นขับรถมีพ่อนะ
โอ้ยอากาศเริ่มเย็นแล้วได้
หัน
อากาศเริ่มเย็นละ
พ่อเด้อ ฮะ รถข่อยอยู่หน้าเจ้าคุณละไล่ค่อยลงมาแทนแล้วก็ไปหับเอาอยู่นี่ละวะเอารถไปเกี่ยวหญ้ารถข่อยอยู่พุ่นก็เลยไม่ได้กลับไปเอาแหลกไก่
เอาไว้ใส่บ่นี่
มันไม่ไปเอาหรอก ก็บ่มีแผลมันบ่มีขี้เดียวนี่
<laughs> บ่มีขี้เมื่อนี่ติ
เอา มันจะไปเอายังให้มันไปเกี่ยวหญ้า สี
ไปแล้วสิพาไปนี่
เมื่อเช้านี้
ไปแล้วสิพาไปนี่
เด้ผู้นั้นสิพาไปเอา คุณน่ะเพื่อสิมา กระยาดอกกล้วยมันสิไปทั่วที่
เอาควายมาก่อนนะ
มันสิเข้าเฮือนคนพุ่นน่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละไปเลยไปเลย
เอาอยู่ อยากเอาอยู่ <laughs> เช้าบ่มีขี้
มื้อเช้าก่อนติ
คันแม่นควายเจ้านอนน้ำอยู่นี่กับใครอยู่เนาะ
เออเจ้าควายเจ้าบ่นอนน้ำด่ะ
มันลงบวกพุ่นแล้ว
ติโอ้มันลงพูนแล้วมันบ่มันบ่
มีน้ำมันละเลงมันใส่บวก
ติ
ควายผูกเขายังไปผูกใส่
เขาว่ามันลงก็ยังว่ากลับไปเอาเนาะ
หนองซุ่มมองแล้วคน
กลับไปเอาจักรยานติ
เออไม่ได้ไปหันบ่มีน้ำรถเลง
มันกุบผู้เด้
โอ้ย
เข้าบ้านละ
ข่อยได้สั่นเอาถิ่ม
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านละฝูงนี้เข้าบ้านแล้ว
ข่อยไปเอาเงินมาใส่เงินล้านคนไปเข้าคิวเพื่อสิมาบางนึง
เข้าบ้านเข้าแรงแล้ว ส่วนคลิปนี้ ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า คิดถึงทุกคนนะคะ โชคดีปีใหม่ด้วยจ้า โชคดีสบาย สุขภาพแข็งแรง อยู่ดี มีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา โชคดีปีใหม่นะคะ ปีหกสี่ที่จะถึงนี้ค่ะ รักทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า
ของข่อยมันเป็นจังซี่ ตัดสิทธิ์ออกเลยเอาเหลือสิบสี่ไร่นี่จะลงจากคนมันเกินสิบสี่ไร่ที่เขาตัดสิทธิ์ ปล่อยเลยบ่ได้ลงลงผู้ใดจักไรก็ย่าให้มันซ้ำใบกับเขาเช็ค เออ อันนั้นแหละเขาจักไรมันสิเช็คมันลงคนละคนเออลงตัวก็แม่นก็ปล่อยก็ลงคนละแปดไร่ก็ปีก็ปีบาทนึงมันซื้อกันไปเอ๊ะจังไรเอ๊ะจังไร เขาบ่ให้เด้อทับกันตัดสิทธิ์ ลงทับกันกับสุดวิสัยเลยเจ้าสิพาเขาไปเอาสิป้าป้าพ่อเขาปลูก